สวัสดีครับ ขอต้อนรับคุณผู้ชมเข้าสู่ channel ต้องซุยกับผมต้องพานุวัฒน์นะครับ มาพูดคุยข่าวสารวงการฟุตบอลกันแบบสบายๆเช่นเคย ในคลิปนี้จะไปคุยจัดเต็มถึง บี จี ประทุมยูไนเต็ดนะครับ ทีมเต็งแชมป์ไทยลีกของจริง แต่ก่อนอื่นช่วยกันกด Subscribe ใน channel ต้องซุยกันก่อน เป็นกำลังใจให้กับผมต้องพานุวัฒน์ไม่รอช้าไปเข้าสู่เนื้อหากันเลยดีกว่านะครับอย่างที่ทราบว่ายังคงอยู่ในช่วงที่ฟอร์มร้อนแรงอย่างต่อเนื่องสำหรับ บี จี ปทุมยูไนเต็ดนะครับ เกมล่าสุดก็เปิดบ้านเอาชนะบุรีรัมย์ไปด้วยสกอร์ หนึ่ง ประตูต่อศูนย์ ทำให้ บี จี นะครับผ่านบททดสอบงานหินเลย และพวกเขาก็สามารถผ่านมันไปได้อย่างสบายๆนะครับ เพราะอย่าลืมว่าบุรีรัมย์เนี่ยเป็นทีมที่ยังคงน่ากลัวเสมอนะครับ และอีกอย่างเขากลับมาจากโควิด ก็เก็บชัยชนะได้สองเกมติดเกมล่าสุดก็บุกชนะสิงห์เชียงรายได้ และอย่างเวลา บี จี เจอกับบุรีรัมย์ทีไรเนี่ยเหนื่อยทุกทีนะครับ แต่ไม่ใช่ในปี สองพันยี่สิบ เพราะว่า บี จี เล่นได้ดีสุดๆ หาโอกาสทำประตูได้หลายต่อหลายครั้งนะครับ โอ้โห ลูกยิงของโตติ ลูกยิงของสารัชอยู่เย็น แต่ต้องยอมรับว่าวันนี้ศิวรักษ์เทศสูงเนินหรือพี่แชมป์เนี่ยเซฟได้เยอะมาก ทำให้ บี จี ชนะได้แค่ลูกเดียวนะครับ จากลูกโหม่งของอังเดสตูเนส คือถ้าวันนี้ศิวรักษ์ไม่เซฟเนี่ย ผมเชื่อว่า บี จี จะชนะมากกว่าสกอร์ หนึ่งต่อศูนย์ เพราะว่าจังหวะยิงแต่ละลูกเนี่ยมันน่าเข้าทั้งนั้นนะครับ แต่ไปติดเซฟพี่แชมป์หมด ซึ่งทำให้ตอนนี้ บี จี เป็นทีมเต็งแชมป์อย่างไม่มีข้อสงสัยนะครับ ผ่านการแข่งขันไทยลีกไป แปด นัด บี จี ชนะถึง เจ็ด เสมอ หนึ่ง ก็คือเสมอประจวบนะครับ ตอนนี้มี ยี่สิบสอง แต้ม นำราชบุรีอันดับ สอง อยู่ที่ ห้า แต้ม ประตูได้เสียบวก สิบ ดีที่สุดในศึกฟุตบอลไทยลีกนะครับ อาจจะยิงไม่เยอะแต่เกมรับเหนียวมากๆ บี จี เสียไปเพียงแค่ สอง ลูกเท่านั้น และคุณไปไล่ดูเลย ลูกที่ บี จี เสียแต่ละลูกเนี่ยต้องบอกว่าไม่น่าเสียอย่างลูกแรกเสียจุดโทษ เพราะว่าเป็นความผิดพลาดส่วนบุคคล เป็นสุวรรณพัฒน์กิ่งแก้วทำฟาวล์ในเกมที่ชนะเมืองทอง แล้วก็โดนแดนแลยิงจุดโทษไป ส่วนเกมที่เจอกับระยอง เอฟ ซี บอลมันก็ไปฉลับผู้เล่นของ บี จี และผ่านมือฉัตรชัยเข้าไป นอกจากนั้นเนี่ยทีมอื่นยังเจาะ บี จี ไม่ได้เลยนะครับ เพราะว่าแนวรับเนี่ยแข็งโป๊กจริงๆ แล้วก็แนวรุกเนี่ยสามารถโต้แล้วก็ยิงได้ แล้วก็ชนะแบบ หนึ่งศูนย์ สองศูนย์ แต่ยังไงมันก็สามแต้มเหมือนกันนะครับ เหตุผลเลยเหตุผลที่ผมยังบอกเลยว่า บี จี เนี่ยเต็งแชมป์เพราะว่าขุมกำลังของ บี จี แข็งแกร่งจริงๆนะครับ ไล่ตั้งแต่ประตูอย่างฉัตรชัยบุตรพรหม บอกเลยว่าคนนี้เนี่ยทำให้กองหลัง บี จี ค่อนข้างเล่นสบายใจเลยถ้าใครได้ดูเกมที่เจอกับบุรีรัมย์นะครับถึงแม้ฉัตรชัยเนี่ยจะไม่ได้มีช็อตเซฟเท่ากับพี่แชมป์ศิวรักษ์แต่เขาออกมาตัดบอลจังหวะสำคัญได้หมดเลยนะครับคือบุรีรัมย์เนี่ยเขามีทีเด็ดคือลูกเตะมุมใช่ไหมเขาเปิดไปแต่ละเกมเนี่ยมักจะได้ลุ้นซึ่งเกมนี้ก็ต้องยอมแล้วว่าส่วนหนึ่งบุรีรัมย์เปิดไม่ค่อยแม่นแต่ก็ต้องยกความดีความชอบให้ฉัตรชัยบุตรพรหมที่เขาออกมาตัดบอลแล้วเรียกได้ว่ารับบอลได้แบบนิ่งมากอ่ะคือ ลูกตั้งเตะของบุรีรัมย์ทำอะไร บี จี ไม่ได้เลยในเกมนี้นะครับเรียกได้ว่าฉัตรชัยบุตรพรหมเนี่ยเอาอยู่แล้วก็จังหวะออกบอลต่างๆเพราะเขาเป็นคนกล้าออกบอลก็เลยทำให้มีช็อตที่เขาเปิดบอลสวยๆหลายจังหวะอาจจะมีข้อผิดพลาดบ้างแต่มันก็เป็นเรื่องธรรมดานะครับ ซึ่งการเล่นของฉัตรชัยแบบนี้เนี่ยทำให้กองหลังของ บี จี ค่อนข้างอุ่นใจอย่างมากเพราะว่ามีประตูที่ดีพอผ่านกองหลังไปประตูก็ออกมาเซฟได้ออกมาตัดได้นะครับก็สบายใจเลยเซนเตอร์นี่หลังจบเกมนี้ต้องรอลุ้นว่าฟันดี้จะเจ็บหนักหรือเปล่าเพราะว่าถูกเปลี่ยนตัวออกแต่ที่ผมบอกว่ามันเป็นบทพิสูจน์อีกอย่างหนึ่งคือนักเตะคนหนึ่งที่เป็นตัวหลักเจ็บไปแต่ผู้เล่นสำรองที่ลงมาก็สามารถทดแทนได้เลยนะครับยกตัวอย่างเกมนี้เขาส่งชาตรีฉิมทะเลที่เล่นกองหน้ามาแทบทั้งอาชีพนักฟุตบอลของเขาเพิ่งมีไปเล่นกองหลังในช่วงที่ บี จี ไปเล่นไทยลีกสองปีที่แล้วแต่ชาตรีฉิมทะเลลงมาเนี่ยสามารถสกัดจังหวะอันตรายได้และสามารถหม่งบอลได้นะครับไปเล่นเป็นกองหลังแต่ก็เล่นได้ไม่เคอะเขินเลยขนาดแนวรุกบุรีรัมย์ว่าจี๊ดจี๊ดอย่างสุภโชคสุพนัทแต่ชาตรีนี้ก็ยังถือว่าเอาอยู่อยู่นะก็ค่อนข้างโอเคอย่างมากนะครับซึ่งอีกสองคนไม่ต้องพูดถึงทั้งวิกเตอร์คาโดโซกับอังเดสตูเนสเป็นสองคนที่คุณภาพอยู่แล้วคือถ้าใครนั่งดูว่าผมนั่งดูเกมที่ บี จี ชนะบุรีรัมย์ช่วงที่ฟานดี้เขาต้องถูกเปลี่ยนตัวออกไปแล้วมีช่วงหนึ่งที่ บี จี เล่นสิบคน ผมก็ยังมองว่าบุรีรัมย์จะเอาอะไรไปเจาะทางฝั่ง บี จี เพราะตูเนสยืนคู่คาโดโซ่สองคนน่ะ มันปึกมากตัวใหญ่ทั้งคู่และไม่ใช่ตัวใหญ่ที่ช้านะตัวใหญ่ที่พอมีความเร็วและทางบอลดีนะครับเล่นกันได้อย่างลงตัวอย่างมากและเกมนี้ก็พิสูจน์ได้เห็นว่าการซื้อตูเนสมามันคุ้มค่าขนาดไหนเป็นคนหม่งแล้วหม่งทีมเก่าเลยนะครับและ ทั้งวิกเตอร์ทั้งตูเนสนอกจากเกมรับดีแล้วเกมรุกเขาสามารถที่จะลุ้นทำประตูได้ตลอดลูก set piece ของ บี จี แต่ลูกเนี่ยอันตรายอย่างมากเหนื่อยครับสำหรับตัวประกบที่จะต้องไปประกบทางฝั่งวิกเตอร์ทางฝั่งตูเนสเนี่ยเพราะสองคนนี้เขาโอ้โหลูกกลางอากาศดีจริงๆอันนี้ก็ต้องยอมรับกองกลางก็เล่นกันดีมากๆผมมองว่าพี่ตังสารัชอยู่เย็นเนี่ยคือคนที่มาเติมเต็ม บี จี อย่างแท้จริงนะครับเห็นได้ชัดว่าจังหวะที่เขาลงไปล้วงบอลต่างๆและออกบอลเนี่ยมันเนียนหมดนะครับ ซ้ายขวาเปลี่ยนแกนทำได้ดีหมดเชื่อมเกมซึ่งผมมองว่าตอนแรกกับ บี จี ขาดนักเตะแบบนี้เห็นได้ชัดเกมกับระยองพอพีรพงศ์พิชิตโชติรัตน์มาเล่นด้วยความที่เขาอายุเยอะแล้วเนี่ยเขาก็มีบางจังหวะที่ช้าจนเป็นที่มาทำให้ทีมเสียประตูแต่พอเป็นพี่ตังสารัชอยู่เย็นกลับมาเป็นตัวจริงอีกครั้งเนี่ย smooth อย่างมากครับบอลจากหลังไปหน้าของ บี จี ถ้าใครได้ติดตามส่วนทิติพันธ์แน่นอนครับความเป็นผู้นำสูงวิ่งไล่ไม่ไม่มีหมดสุมัญญาก็เชื่อมเกมได้ดีแต่ต้องดูว่าเขาจะเจ็บขนาดไหนแล้วก็ถูกเปลี่ยนตัวออกไปนะครับ ส่วนกองหน้าสำหรับผมเนี่ยเจลบสำเภาดีเขาสอบผ่านกับ บี จี นะพอได้รับโอกาสลงเล่นเป็นตัวจริงเขาสามารถบังบอลพลิกบอลได้อาจจะจบสกอร์ไม่คมแต่เขามีประโยชน์เพราะเขาขยันแล้วก็ค่ากล้าที่จะเข้าบอลจังหวะ ห้าสิบ ห้าสิบ เจลบค่ากล้าเข้าใส่ร้อยเลยถ้าใครสังเกตเล่นไม่ขี้เหร่ขาดแค่สกอร์เท่านั้นสำหรับเจลบผมมองว่าโอเคนะขยันเนี่ยอันนี้คือจุดเด่นและโค้ชโอ่งน่าจะชอบในจุดนี้เพราะเขามุ่งมั่นจริงๆและที่สำคัญผมมองว่าสูตรสำเร็จของ บี จี ตอนนี้คือแท็กติกที่ใช้ระบบ สามห้าสอง ซึ่งระบบเนี่ยมันเป็นสูตรสำเร็จของฟุตบอลไทยไปแล้วนะครับทีมที่เป็นแชมป์ฟุตบอลไทยลีกในช่วงหลังก็ใช้ระบบนี้กันทั้งนั้นทั้งสิงห์เชียงรายทั้งบุรีรัมย์ยูไนเต็ดทีมที่ประสบความสำเร็จด้วยระบบหลังสี่ก็ต้องย้อนไป เอส ซี จี เมืองทองยุคดรีมทีมซึ่งตอนนั้นก็ต้องยอมรับว่าเมืองทองแข็งแกร่งจริงนักเตะทีมชาติทั้งนั้นแต่ สามห้าสอง เนี่ย ทำให้เล่นง่ายครับยิ่งเซนเตอร์เนี่ยปกติทีมในไทยถ้าเล่นระบบหลังสามเนี่ยจะเอาเซนเตอร์ต่างชาติมาคนนึงแล้วก็มีขนาบข้างเป็นนักเตะไทยก็ว่าแน่นแล้วใช่ไหมสมัยที่บุรีรัมย์ใช้แบบนี้บ่อยๆแต่ บี จี นะครับเซนเตอร์สามคนเนี่ย ไม่ใช่คนไทยแล้วเป็นต่างชาติที่แข็งโป๊กทั้งนั้น อย่างวิกเตอร์โอ้โหเล่นตั้งแต่ เอ เอส League ขึ้นมาดิวิชั่นหนึ่งเล่นไทยลีกมันพิสูจน์มาหมดแล้วนะครับขนาดเขาเล่นทีมเล็กๆเขายังแข็งแกร่งเล่น พี ที ที ระยองยังโหดเลยพอมาเล่น บี จี ทีมลุ้นแชมป์ไม่ต้องปรับตัวเยอะเล่นสบายมีความกระหายอยู่แล้วตูเน่ไม่ต้องพูดถึงครับคว้าแชมป์ไทยลีกมามากมายจังหวะ ในเกมจังหวะเข้าบอลต่างๆก็ยังคงดีอยู่ส่วนฟันดี้เร็วแข็งเนี่ยเซนเตอร์สามคนเนี่ยมันก็มองว่าทีมอื่นเจาะยากอยู่ดีนะครับและทำให้ลงตัวอย่างมากและอีกอย่างระบบสามห้าสองเนี่ยมันทำให้ไปลบจุดด้อยของ บี จี หลายคนบอกว่า บี จี เนี่ยตำแหน่งที่น่าจะเป็นปัญหาคือตำแหน่งแบ็คทั้งสองฝั่งที่ชื่อชั้นอาจจะยังไม่ได้เท่ากับพวกกองกลางหรือเซนเตอร์ฮาล์ฟแต่ระบบสามห้าสองเนี่ยมันทำให้วิงแบ็คสองฝั่งเล่นง่ายและทำให้พวกเขาสร้างชื่อได้ง่ายๆนะครับเห็นได้ชัดว่า สันติภาพจันหง่อมเนี่ยยิ่งเล่นยิ่งดีนะครับเพราะเขาไม่ต้องพะวงเกมรับเยอะและอย่างเขาเป็นนักเตะที่มีความฟิตสูงขึ้นสุดลงสุดและตำแหน่งวิงแบ็กมันเป็นธรรมชาติมันเป็นอิสระที่ทำให้สันติภาพจันหง่อมได้เล่นแบบเต็มที่ทำให้เฉิดฉายอย่างมากส่วนสารัชปองสุวรรณก็โอเคนะครับคล้ายๆกับสันติภาพจันหง่อมก็แข็งแกร่งทำให้จุดด้อยของ บี จี ในตำแหน่งวิงแบ็กก็ตัดไปเลยเพราะทั้งสองคนเล่นค่อนข้างโอเคสันติภาพจันหง่อมมีช็อตยิงมหัศจรรย์หลายๆลูกเหมือนกันนะแต่ไม่เป็นประตูนะครับซึ่งเนี่ยลงตัวสุดๆส่วนตำแหน่งอื่นๆไม่ต้องพูดถึงครับกองกลางเขาทีมชาติไทยหมดเลยอ่ะทิติพันธ์ สารัชสุมัญญาเดี๋ยวมีมารุโอกะมีโตติโอ้โหแล้วยังมีชาววัดวิรชาติพิรพงศ์พิชิโชติรัตน์อีกนะเรียกได้ว่าคือขุมกำลังเนี่ยทดแทนกันได้ครับส่วนกองหน้าอ่ะตอนนี้มีเจนลบมีศิโรจน์มีสุรชาติอาจจะยังไม่น่ากลัวแต่นักเตะเหล่านี้เขาทุ่มเทเล่นตามแท็กติกโค้ชพร้อมสตันคู่ต่อสู้มันก็โอเคนะครับซึ่งอันนี้ว่าปึกแล้วที่ผมมองว่าเขาเป็นเต็งแชมป์เนี่ยถ้าเกิดเลขสองนะดีเอโก้กับธีรศิลป์มาจริงๆตามที่เป็นข่าวลือและผมคิดว่ามาแน่ๆโอ้โหไม่ต้องพูดถึงครับดีเอโก้กับธีรศิลป์มายืนข้างหน้า บี จี มันเหมือนจิ๊กซอว์ที่หายไปและเอามาเติมเต็มแล้วมันจะสมบูรณ์แน่นอนผมเชื่ออย่างนั้นเพราะว่า นักเตะ บี จี มีหลายคนที่วิ่งให้แล้วและดีเอโก้โอ้โหศักยภาพก็ยังดีอยู่เช่นเดียวกับพี่มุ้ยธีรศิลป์ในไทยลีกผมเชื่อว่าเขาเล่นได้สบายๆเนี่ยองค์ประกอบมันดีหมดก็ทำให้ บี จี เนี่ยเป็นทีมเต็งแชมป์แน่นอนถึงตอนนี้นะครับผมมองว่าโอกาสในการไปเล่นฟุตบอล เอ เอฟ ซี Champions League เนี่ยมันค่อนข้างสูงอย่างมากเพราะเขานำราชบุรีถึงห้าแต้มและอย่างทีมที่ตามมาเนี่ยผลงานไม่ค่อยคงเส้นคงวาครับทั้งแบงคอกการท่าเรือ บุรีรัมย์เองก็ยังไม่ค่อยดีเท่าไหร่ส่วนทีมอื่นๆถ้าเทียบศักยภาพเนี่ยก็ยังที่จะไม่สามารถไปต่อกรกับ บี จี ได้นะในสายตาผมและที่สำคัญอีกหนึ่งจุดต้องยกเครดิตให้เขานะครับก็คือโค้ชโอ่งดูสิทธิ์เฉลิมแสนเฮดโค้ช บี จี อันนี้คือส่วนสำคัญจริงๆโค้ชโอ่งมาทำทีม บี จี ตั้งแต่ไทยลีกสองและพาทีมเลื่อนชั้นกลับมาทรงการเล่นก็ดีแล้วและยิ่งอยู่กับทีมนานๆเขายิ่งรู้จักทีมเยอะรู้จักนักเตะเยอะและอีกอย่างด้วยความที่เขาเป็นตำนานทีมชาติไทยแน่นอนครับนักเตะศรัทธาโค้ชโอ่งสั่งให้นักเตะเล่นแบบไหนนักเตะพร้อมวิ่งสู้ให้ซึ่งมันก็เห็นได้ชัดว่าการที่เป็นตำนานทีมชาติไทยแล้วมาเป็นโค้ชเนี่ยมันมีบารมีต่างๆอ่ะอย่างโค้ชแบนทศตวรรณศรีปานเนี่ยก็เป็นตำนานทีมชาติไทยและพาทีม เอส ซี จี เมืองทองคว้าแชมป์ไทยลีกใช่ไหมโค้ชโอ่งก็เหมือนกันนะครับด้วยความที่เขาเป็นรุ่นพี่ทีมชาติไทยเป็นตำนานบอกอะไรนักเตะก็พร้อมสู้ให้และอย่างเขาได้ใจนักเตะไปแล้วนะครับบทสัมภาษณ์ของเขาแต่ละครั้งเนี่ยมันก็ เรียกได้ว่าชื่นชมนักเตะของเขาเองตลอดอันนี้แหละแสดงเห็นว่าสปิริตในทีมของ บี จี ตอนนี้ดีจริงๆก็เลยถูกยกให้เป็นทีมเต็งแชมป์ไทยลีกของจริงนะครับก็ต้องยอมรับว่าเป็นอย่างนั้นจริงในเมื่อ บี จี เขายังเก็บชนะได้ต่อเนื่องแข่งแปดนัดชนะเจ็ดเสียไปแค่สองลูกครับโอ้โหแล้วไปดูทีมอื่นที่ไล่มาอ่ามองภาพไม่ออกแบงคอกนี่แพ้สามเกมติดแล้วนะ แล้วก็ราชบุรีก็ยังไม่คงเส้นคงวาบุรีรัมย์นี่โอ้โหยังห่างอีกไกลเลยจากจ่าฝูงเห็นก็จะมีชลบุรี เอฟ ซี แต่ถ้าเกิดเทียบระยะยาวแล้วเนี่ยก็น่าจะเป็น บี จี ที่ดูดีกว่านะครับ ขณะที่การท่าเรือโอ้โหก็เจอปัญหาสนามไฟดับโดนปรับแพ้ไปสองนัดเนี่ยทำให้ บี จี เส้นทางค่อนข้างสดใสจริงๆนะครับผมมีบทสัมภาษณ์ของโค้ชโอ่งหลังจบเกมที่พวกเขาชนะบุรีรัมย์ด้วย โค้ชโอ่งบอกว่าจริงๆเกมนี้เนี่ยก็ไม่ได้เน้นแท็กติกอะไรมากเพราะไม่อยากให้กดดันนักเตะแต่ทีมก็อยากที่จะคว้าสามแต้มในบ้านจริงๆแต่ได้แต้มเดียวก็ถือว่าโอเคขอให้ทีมสู้ได้เต็มที่ก็ต้องชมน้องๆแต่วันนี้เนี่ยโอ้โหสู้กันได้สุดมาก แล้วก็เป็นอีกเกมที่พิเศษสำหรับ บี จี และการเล่นในบ้านและได้สามแต้มต่อหน้าแฟนบอลเนี่ยทำให้แฮปปี้เป็นอย่างมากนะครับแล้วก็เขาบอกว่านักเตะทุกคนเนี่ยทะเยอทะยานและเขายังชมเจนลบนะเขาบอกว่าเจนลบเล่นหน้าเป้าก็เลยโดนปะทะเยอะหน่อยแต่โดยรวมแล้วน้องเนี่ยใจสู้แล้วก็หลังจากนี้จะให้เจนลบฟื้นฟูร่างกายต่อไปแล้วก็พอใจในระดับหนึ่งแต่เมื่อได้สามแต้มกลับมาก็คงไม่ต้องพูดอะไรมากแล้วนี่สำหรับคำพูดของโค้ชโอ่งนะครับแล้วเขาบอกว่าทีเด็ดของ บี จี แน่นอนครับเรื่องลูกเซตพีซถือเป็นเรื่องหลักเพราะได้กองหลังสามคนที่เก่งเรื่องลูกเตะมุมทั้งอิรฟานฟันดี้วิกเตอร์คาโดโซและตูเนสซึ่งเกมนี้ก็เข้าเป้าหมายหลายลูกจากแท็กติกที่ซ้อมมา แต่ก็ถือว่าทำได้ดีกันหมดแล้วก็อีกอย่างพยายามจะใช้จุดแข็งของ บี จี คือเรื่องลูกเซตพีซมาทำให้ทีมเก็บแต้มให้ได้อันนี้ก็เห็นด้วยนะครับเพราะว่าโอ้ไม่ต้องคิดอะไรเยอะด้วยความที่กองหลังสูงมีตัวเตะลูกนิ่งดีไม่ต้องไม่ต้องอะไรมากครับก็เปิดเข้าไป เดี๋ยวกองหลังคู่ต่อสู้เนี่ยก็ช้ำไปเองแล้วก็โดนอย่างเช่นที่บุรีรัมย์โดนในเกมนี้นะครับ โปรแกรมต่อไปของ บี จี จะเจอกับสมุทรปราการซิตี้ในวันที่สิบเจ็ดตุลาคมถ้าเกมนี้ชนะอีกนะครับก็ไปยาวๆแต่ฟุตบอลอะไรก็เกิดขึ้นได้ก็รอดูแต่ถ้าถามว่าทรงแบบนี้นะ และ บี จี เขาผมชอบตรงที่เขาเป็นทีมที่เล่นไม่ใช่ไปเปิดบอลลุกผีผามเขาเล่นรอจังหวะแล้วพอจังหวะที่ได้เขาทำได้จริงๆนะครับอันนี้น่าสนใจก็เป็นปีที่แฟนบอล บี จี ค่อนข้างเชียร์ฟุตบอลแบบแฮปปี้อย่างมากนะครับถ้าเกิดคว้าแชมป์ได้เนี่ยโอ้โหมันจะเหมือนคาชิวะเรโซเลยนะเพิ่งขึ้นชั้นกลับมาแล้วก็เป็นแชมป์เลยแต่ก็รอดูครับฟุตบอลยังมีให้เล่นอีกหลายแมตช์แต่ผมเชื่อว่าการเล่นฟุตบอล เอ เอฟ ซี แชมเปี้ยนลีกในปีหน้าของ บี จี ค่อนข้างสดใสพอสมควรถ้ายังรักษามาตรฐานที่ดีแบบนี้ต่อไปนะครับอ่ะ ก็คลิปนี้มาเอาใจสาวกแฟนบอล บี จี เลยซึ่งผมดู บี จี แทบทุกแมตช์อันนี้พูดจากสิ่งที่เห็นจริงๆนะว่าพวกเขาแข็งแกร่งจริงๆเจอทีมเล็กที่ไม่ได้ตั้งรับพวกเขาชนะได้แล้วเจอทีมใหญ่ด้วยกันสามทีมรวดท่าเรือแบงคอกบุรีรัมย์เขาเก็บสามแต้มได้หมดเลยนะครับทั้งที่ไปเยือนสองนัดเล่นในบ้านหนึ่งนัดอ่ะก็ประมาณนี้แฟนบอล บี จี คอมเมนต์เข้ามาคุยกับผมต้องพันไว้กันได้ผิดพลาดประการใดก็ขออภัยด้วยคลิปนี้ไปก่อนเจอกันใหม่คลิปหน้าสวัสดีครับ